นี่ครับถือแล้วครับพี่น้อง กบหน่อยครับ ความงามเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขสุขคนครับผม มื้อนี้ครับ ผมติดไก่ครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มายามเบ็ดกบครับผม นี่เงี้ยฮอครับมาไก่เบ้าสวนคือเก่าครับผม จังใดก็ติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องสิถือบ่ถือครับผม นี่หลังแหลกพี่น้องเหลืออยู่ครับ บ่ได้มากินครับผม หมวกเขาลงแห้งแล้วครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับ เสียงกบตัวน้ำพี่น้อง นี่ท่านถือครับผมเงี้ยกับเหลียอยู่ครับ นี่ก็ติดตามเรื่อยๆครับพี่น้อง มาลุ้นกันมึงครับคืนนี้สิหมานบ่หมานครับผม หลังนี้คือดึงไปพุ่นเนาะพี่น้อง โอ้ยมันหลุดครับ หลังนี้ ไม่มันหลุดไปแล้วครับเอาขากลับมายังสิเสียบเงี้ยพี่น้อง คิดว่าก็สิพ่อได้ป่นได้เกี่ยวอยู่แล้วครับพี่น้อง อืมหลังนี้ก็ห้อยมากินอยู่ครับ บ่ถือครับ แต่ว่าวังเว้นนี่ย่างมากกับกบน้อยเต้นหลายหลายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันโตพันใหญ่ครับ ก็สิ พ่องามๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่วันถือครับ นี่ครับพี่น้องถือแล้วครับผมนี่หลังนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับผม หมานแล้วพี่น้อง นี่ครับผมหลังแรก หลังแรกครับนี่ โตไปไงบ้านไหนครับ คุณไอ้บ้าวสอนเราก็กำลังยามมาอยู่ครับ เอาจะได้ก็ติดตามชมอยู่เลยครับพี่น้องขออนุญาตปลดกันครับ ปลดเรียบร้อยกัน ทำรุ่นหลังต่อไปอีกเบิ้งครับพี่น้อง ท่านถือครับหลังนี่ โอ้หลังนี้เงี้ยร้อนครับ กบหน่อยเต้นทนทันทนทานอยู่ครับพี่น้องมันโตพันใหญ่ครับผม ติดตามกันเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ วันซ้อนนี่ครับพี่น้อง กบหน่อยเตียนทนทานทนทานอยู่ครับ อืม หลังนี้คือหลากมาถึงผีเนาะเนาะ บูสือครับ กบมันหลากขึ้นมาครับผม เอาจะนึกติดตามมึงเรื่อยๆครับพี่น้อง อืม อืมมันแล้วมันแล้วพี่น้อง ถืออีกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ ตัวซ้ำๆกันครับ ตัวไม่ง่ายปานใดครับพี่น้อง สิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ เอาขออนุญาตปลดกันเด้อครับ ใส่ผ้าด่างกันครับ ลุ้นกันมึงอีกครับพี่น้อง <laughs> มันถืออีกแล้วตีพี่น้องมาที่นี่ใช่ล่ะ เห็นแต่ขั้นเบ็ดติงครับ โอ้ถืออีกแล้วพี่น้อง ตัวปลาใหญ่คือเขาครับนี่ ตัวพ่อมงามเลยครับ เพราะว่า ต้มสมพ่อดีๆเนี่ยครับผม ถือว่ามาอยู่นะครับ แสดงว่าขั้นนี้กบหลายครับพี่น้อง ฮึฮึ ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เติบครับ ใส่ปลาแหล่กันครับหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ไปเข้าพยายามทางพุ่นอีกครับผม ใส่ไว้อยู่คนละขั้นครับ อย่างน้อยพี่น้อง ถือป้อหลังนี่ บ่ถือครับ เห็ดเตียนทวนๆอยู่พี่น้อง เบื้องหลังนี่เด้อครับพี่น้อง อยู่ในป่าเขาครับหลังนี่ เป็นสีเนาะเม็ดหมูกเลยครับ ถือปะเนาะ เอาถือหยังพี่น้องบัดนี้ ใช่ล่ะ เห็นดินทวนๆอยู่ ถือกบไงครับพี่น้อง ไม่บักเอียบเลยครับ นี่ครับผม โอ้ยเป็นไหนครับพี่น้อง นี่ครับบักเอียบไงครับผม นี่ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่ บักเอียบไงเลยครับนี่ เอาขออนุญาตปลดเด้อครับพี่น้องหมานแล้วครับหมานแล้ว เนาะมาลุ้นกันต่อครับพี่น้องหลังจากปลดเรียบร้อยครับ สิถือบ่ถือนะครับ ว่าเสียงกบก็เต้นหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับถือแล้วครับพี่น้อง กบหน่อยครับ ความงามเลยครับ นี่ครับผม ขากลับตั้งสีเสียบเมียเนาะครับ กสิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง หนังนี่ก็บ่ถือครับผม ขั้นนี้ใส่ตอนคำครับนี่ ถึงบ่เห็นหุงครับพี่น้อง นี่ครับถืออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหมานแล้วครับ ตัวไม่ง่ายปานใดครับนี่ ขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับ ป้องก็เดี๋ยวขาหนีบไว้ครับพี่น้อง หมานอยู่นะครับมื้อนี้ ส่วนมากนี่หล่อนครับผม เงี้ยหล่อนร้ายครับ นี่ครับผมถืออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ใส่ไว้ถึงกันแท้เลยเด้อครับหลังนี้ นี่ครับ ไป ดูกันมึงตัวครับพี่น้อง โอ้กบหน่อยนี่รู้สึกว่าสิหลายครับปีนี้ ยางน้ำกันแท้นี่เต้นด้อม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 อยู่ครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง สเดเสียบเงี้ยครับขึ้นแล้วครับ เอาละครับพี่น้องยามเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้องหมานอยู่อันนี้ของไอ้บ้าวสอนครับ เดี๋ยวประมาณโลกลัวหมดแล้วครับนี่ นี่ของผมครับนี่ ถือว่าหมานอยู่ครับเพราะได้อยู่ได้กินครับผม จังได้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับฝาก
ซับๆกัน
ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เด้อครับผม มื้อนี้ครับผมผมติดไก่ครับผมพ่อไอ้บ้าวสอนครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเขาเมียครับพี่น้องมื้อเช้าครับจังจะมาลุ้นกันไหมครับผม